สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ วีไอ
วี ไอสายดำ
สายดำ รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปเจาะลึกการลงทุนแบบเน้นคุณค่าค่ะแน่นอนนะคะ
ครับ
วันอาทิตย์แบบนี้เจอเจอกับพวกเราทั้งสองคนค่ะจ๋านะคะ
ครับผม
สุภวรรณวราพรค่ะ
และผมอ๋องปรัชญาเตี่ยวเจริญครับ
เห็นเราสองคนรายงานตัวกันแบบนี้แน่นอนวันนี้ต้องพาไปพูดคุยกับ
ครับ
วี ไอ ที่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนักลงทุนเป็นนักลงทุนจากต่างแดนว่าได้นะวันนี้นะ
ครับผม อ่า ใช่แล้ว
เขาเป็นใครคุณอ๋อง
เขาเป็นคนที่ใช้ login name ว่าคาบุนะครับแล้วก็ได้เขียนบล็อกนะครับ login name นี่คือในเว็บไซต์ ไทย วี ไอ นะครับแล้วก็เขียนบล็อกของเขาเองด้วยนะครับเนื้อหาคอนเทนต์ดีมากนะครับหรือชื่อของเขาเนี่ยชื่ออะไรครับ
อืม คุณชาคริตสุวรรณโชติสวัสดีค่ะใช้ชื่อ
สวัสดีครับ
login name ว่า
คาบุ
วีไอ คาบุนะคะแล้ว
ใช่
ครับผม
คาบุนี่คืออะไรอะคะ
คือจริงๆคาบุเนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่น
อืม
นะครับเอ่อแปลว่าง่ายๆคือแปลว่าหุ้น
อืม
แปลว่าหุ้น
สต็อกเลย
อืมครับผม
อ๋อตรงตัวเลย
ครับใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ อืมแต่ว่าวันนี้เราจะเรียกเขาพี่คาบุหรือว่าชื่อเล่นของพี่เขาดีพี่ joke
เฮ้ยแต่พี่เขาได้เหมือนเกาหลีนะ
อ้าว
ออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นเกาหลีเกาหลีนิดนึงนะ
อ๋อ
<laughs> มีชื่อเกาหลีไม่มีเรียก
เรียกพี่ joke ก็ได้ครับพี่
เรียกพี่ joke ดีกว่า
joke
พี่ joke ค่ะ
ครับ
งั้นต้องถามพี่ joke ก่อนว่าพี่ joke เป็นใครมาจากไหน เป็นพระเอกหนุ่มเกาหลีหรือเปล่าเป็นนักลงทุนยังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าพี่
อ๋อไม่ใช่
joke เป็นใครมาจากไหนคะ
เอ่อจริงๆคือตอนนี้ครับที่บอกว่ามาจากญี่ปุ่นเนี่ยคือตอนนี้
ครับ อ่า
อืม
ทำงานที่ญี่ปุ่น
อ๋
ครับ
อ๋อครับ
อ
ก็คือทำงานในสถาบันการเงิน
ค่ะ
ครับผม
ของประเทศไทยเนี่ยครับแต่ว่ามีออฟฟิศที่ญี่ปุ่นที่
อืม อ๋อ
อ๋อ
โตเกียว
ครับผม
นะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็คือลงทุนหลักๆก็ในไทยด้วยนะครับ
อืมครับแล้วทำงานที่ญี่ปุ่นมานานยังอะครับพี่
อ๋อ
คือถ้าเท้าความเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเคยเคยเรียนที่ญี่ปุ่นมาก่อนนะครับเคยไปเรียนปริญญาเอกที่ญี่ปุ่น
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
อืม
เอ่อสามปีนะครับแล้วก็เอ่อจบแล้วก็ทำงานที่ญี่ปุ่นอีกสองปี
ครับ ครับ
บริษัทที่ญี่ปุ่นนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็เอ่ออยากกลับมาไทยแล้วก็เลยกลับมาที่ประเทศไทย
อืม ครับผม
แล้วกลับมาไทยปุ๊บก็เนี่ยเข้าสถาบันการเงินที่ไทยเลย
อ
อื
แล้วก็ทำ
ื
ม
งานที่สักพักหนึ่งก็เอ่อเขาก็ส่งไปที่ญี่ปุ่นต่อ
ม ครับ อืมอาจจะมี
ก็ต้องกลับ
ค่ะ
background อะไรทางนู้นก็เลยส่งไปใช่ไหมครับ
ไปใหม่ ครับก็เลย ตอนนี้ก็อยู่ญี่ปุ่นมาประมาณสัก เจ็ดปี
โอ
อื
แล้วทั้งหมด้
มแล้วมาเกี่ยวเนื่องยังไงกับการลงทุนนะครับลงทุนนี่คือลงทุนตั้งแต่ที่ไทยแล้วหรือว่าไปลงทุนที่ญี่ปุ่น
ครับ เอ่ อจริงๆแล้วเนี่ยคือเริ่มจากญี่ปุ่นก่อน
อ๋อครับ
นะครับคือจริงๆเป็นเรื่องบังเอิญด้วยคือว่าเอ่อช่วงแรกเนี่ยตอนที่ทำงานที่ญี่ปุ่นแรกๆเนี่ยก็จะ
ครับ
ค่ะ
มีอ่าเพื่อนที่บริษัทคนญี่ปุ่นนั่นแหละ
อืม
ครับ
เขาก็กางหนังสือพิมพ์ดูทุกวันเลยแล้วก็ดูหน้าหุ้นญี่ปุ่นใช่ไหมครับคือตอนแรกเนี่ยคือพี่ก็ไม่รู้จักเท่าไหร่
อืมอืม ครับ อืม
ก็ไปคุยกับเขา
ครับ
เขาก็คุยให้ฟังเนี่ยนะสต็อกนะที่ญี่ปุ่นนะก็น่าสนใจดูสนใจไหมให้ลองดู
อืม
อืม
ก็เลยโอเคก็เลยเริ่มลองเปิดพอร์ตที่ญี่ปุ่นก่อน
ครับ
อืม
แต่ว่าถามว่าช่วงแรกที่ที่ที่ลงทุนเนี่ยจะเรียกว่าลงทุนก็ไม่เชิงเพราะว่าออกไปแนวเล่นหุ้นมากกว่า
อืม อ่า
นะเพราะว่าเอ่อที่ญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกว่าเอ่อถ้าพูดถึงแนว
ครับ
วี ไอ ของเขาจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่คือช่วงนั้นนะครับเพราะว่า
อืม
อืม
จะเป็นแนวเทคนิคมากกว่าเล่นตามกราฟ
ครับ
อืม
ถ้าไปลองดูตามที่
อืม
ร้านหนังสือของเขาเนี่ยถ้าที่เมืองไทยเนี่ยไปดูปุ๊บจะเห็นเลยหนังสือวี
ครับ อา
ไอ นู่นรวยห้าร้อยล้านพันล้านนู่น
<laughs>
อา
ค่ะ
นี่เยอะมากไปหมด
<chuckles>
แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นกราฟแท่งเทียนซะเยอะ
ครับ อา
นะครับก็
อ๋อ
ครับผม
ก็เริ่มต้นที่กราฟแท่งเทียนก่อน
อืม
ส่วนกราฟแท่งเทียนก็มีลักษณะที่ว่าเทรดเป็น week ก็มีที่ดังมากๆคือเขาเรียกว่า
ครับ
day trade ก็
อ๋อ
อืม
คือว่าซื้อขายซื้อในวันหนึ่งแล้วขายในวันนั้นเลย
ครับผม อื
ก็เริ่มดัง
อืม
ม
นั้นก่อนประมาณสัก หนึ่งปีนะครับ
อื ม
แล้วก็ช่วงนั้นกลับมาไทยพอดี
อา ครับ
ถึงจะมาเริ่มรู้จักกับแนว วี ไอ
อืม แล้ว
ครับ
อ๋อ
หักเหยังไงอะครับ มาแนง มาแนววี
คือ
ไอ
คือแนวแท่งเทียนเนี่ยถ้าเอาจริงๆคือถ้าสมมุติว่าเขาคนที่เล่นที่ประสบความสำเร็จพี่ก็ว่ามีนะแต่ว่า
อืม
คืออาจจะไม่เหมาะกับตัวเอง
ครับ
คือการเล่นแท่งเทียนเนี่ยค่อนจะจะบอกว่ามันเครียดคือว่าทุกอย่างเนี่ยแนวเล่นแนวพวกแบบเทคนิคเนี่ยมันต้องแบบดูตลอดอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
ยิ่งถ้าเป็น day trade เนี่ย ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยไม่รู้ธุรกิจจริงแล้วเราซื้อมาแล้วก็
อือฮึ ครับ
อยากที่จะขายในราคาที่มากขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ถ้ามันตกเนี่ยเราก็อาจจะกังวลแล้วก็
อืม
ไม่สบายใจก็เครียด
ครับ
พอกลับมาไทยปุ๊บเนี่ยก็เข้าทำงานในในสายแบงค์ใช่
ค่ะ
อืม
ไหมครับก็บังเอิญก็มีน้องที่แบงค์คนหนึ่งเนี่ยมาพูดถึงเรื่องแบบบอกชื่อเว็บได้ไหมครับตรงนี้
ได้ครับ
ได้นะเป็นเป็นเว็บชื่อว่าไทย วี ไอ
ๆ ครับ
อืม
สมัยนั้นเป็นไทย วี ไอ ดอท คอมก่อน
อยากให้บอกเลยอันเนี้ย <chuckles>
นะ <laughs> ก็เขาแนะนำว่าเนี่ย พอดีน้องก็ลงทุนมานานแล้วว่าเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็คุยเรื่องเขาคุยเรื่องหุ้นกันเยอะมากเลยก็เข้าไปฟังก็แบบเออทางน้องเขาก็ลงทุนแนวเป็นเขาเรียกแนว
อืม
วี ไอ ตอนนั้น
ครับ
อืม
ก็ไม่รู้จักมันคืออะไรหรอกแต่ว่าเขาแนะนำบอกว่านี่ลองพี่ลองไปเข้าเว็บนี้ดู
อืม อืม
แล้วก็ลองไปอ่านหาข้อมูลดู
ครับ
ก็เริ่มตั้งแต่จุดนั้นนะครับแล้วก็
ค่ะ
อืม
เรื่อยมาประมาณแนว วี ไอ ก็ประมาณสี่ปีตอนนี้
อื
อืม
ครับ
ม
สี่ปี
ใช่
ลงทุนแนว วี ไอ แบบนี้มีไอดอลในดวงใจบ้างไหมคะ
เอ่อจริงๆแล้วถ้าดูคือแต่ก่อนเนี่ยก็อ่านหนังสือแนว วี ไอ ด้วยนะครับก็จะชอบถ้าชอบพิเศษก็คือปีเตอร์ลินช์
ครับ
อืม
อืมครับ
พิเศษเพราะว่าทางเขาจะมีแนวลงทุนที่ว่า เอ่อคือ ซื้อหุ้นที่ต่ำกว่ามูลค่าเป็นปกติอยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันแบบต้องถือตลอดไปตลอดชีวิตอะไรเงี้ยครับแต่ว่าซื้อในช่วงที่ต่ำมูลค่ามากๆ
ครับ ครับ อือฮึ ๆ อืม
แล้วก็ถ้ามันมีคนสนใจมากๆปุ๊บก็ขายทิ้งอะไรเงี้ยครับก็
อืม
ถ้าเป็นเมืองนอกก็ชอบปีเตอร์ลินช์นะครับ
อ๋อ ครับผม
อืม
แต่แต่ถ้าเป็นถ้าพูดในเมืองไทยก็
อา
ชัดเจน
ครับ
ก็ดรนิเวศก็ชอบนะครับอาจจะเป็นแนวลงทุนอาจจะแตกต่างกันบ้างนิดหน่อยแต่ว่าเรื่องการมองธุรกิจให้ขาดก็ชอบอาจารย์ท่าน
ครับ อืม ครับ อืมอย่างงี้แสดงว่าตอน
อืม
ตอนที่ลงทุนแท่งเทียนเนี่ย
ครับ
คือตอนนั้นก็คือเรารู้สึกว่าเราไม่มีเวลาติดตาม
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยเปลี่ยนมาแนว วี ไอ
ใช่ใช่ครับ
อืม
คือมันค่อนข้างเครียดด้วยตอนนั้นนะครับคือ
อืม
พอขาดทุนสมมุติว่าหุ้นลงไปแค่แบบ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับหรือ
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
ก็ก็กลัวแล้วคือแบบว่าเราจะขายทิ้งดีหรือเปล่าหรือว่าเฮ้ยรอมันเด้งอีกหน่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่ง
ครับ อืม
ถ้าเราควบคุมอารมณ์นั้นไม่ได้ก็จะทำให้เครียดอะไรเงี้ยครับก็ไม่เหมาะกับตัวเอง
อืมครับ แล้วอย่างทุกวันนี้ทำงานประจำด้วยอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นนักลงทุนด้วย
ใช่
แล้วแบ่งแบ่งเวลาไงอะครับพี่ joke ตรงนี้
เอ่อคือแนว วี ไอ เนี่ยจริงๆเราก็ก็ไม่ต้องดูหน้าจอมากนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
แต่ว่าหลักๆคือต้องพยายามตามข่าวให้เยอะ
อืม
อืม
คือปกติที่พี่ดูมากๆก็คือว่าข่าวที่ประกาศทางตลาดหลักทรัพย์
ครับ
คือทุกคนก็รู้เหมือนกันก็คือ
อืม
เอ่อพวกใน เซ็ต ดอท โอ อาร์ ที เอช นะครับ
ครับ
ตัวนี้มันจะออกข่าวทุกๆเช้าเที่ยงแล้วก็เย็นข่าวใหม่ๆนะครับตัวนี้พวกบริษัทในตลาดก็จะประกาศออกมาว่าเขาเนี่ยทำอะไรใหม่ๆหรือเปล่า
ครับ อือฮึ อืม
มีการเปลี่ยนผู้บริหาร
อือฮึ
หรือว่ามีการลงทุนธุรกิจใหม่
อือฮึ
ต่างๆนะครับก็พยายามตามไป
อืม
แล้วก็อย่างถ้าตอนเย็นอย่างเงี้ยก็จะมีการรายงานการซื้อขายของผู้บริหาร
ค่ะ
ครับ
ครับตัวนี้ก็จะเข้าไปเช็คดู
อื
ทุกวันอย่างเงี้ยครับ
มครับ
อืมต้องบอกว่าเปิดฉากเบรกแรกกับ
ครับ
อืม
พี่ joke คาบุนะคะหอมปากหอมคอทีเดียวนะคะ
ครับ ครับผม
ได้รู้จักตัวตนพี่ joke นะคะว่าเป็นนักลงทุนลงทุนทั้งตลาดหุ้นโตเกียวรวมถึงตลาดหุ้นบ้านเราด้วยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะกลับมาพูดคุยกับพี่
ครับ
joke คาบุกันต่อนะคะว่าสไตล์การลงทุนแบบพี่ joke เนี่ยเป็นยังไงติดตามพร้อมกันช่วงหน้า วี ไอ สายดำค่ะ
ครับ
พี่ joke ให้ความเห็นว่าการลงทุนแนว วี ไอ นั้นไม่จำเป็นต้องดูหน้าจอตลอดเวลา แต่หลักๆ คือต้องพยายามตามข่าวให้เยอะ
กลับมาช่วงที่สอง วี ไอ สายดำแล้วนะคะแน่นอนค่ะช่วงนี้ยังคงอยู่กับพี่
ครับ
joke คาบุนะคะ
ครับผม
เมื่อสักครู่หอมปากหอมคอสนุกสนานทีเดียวนะคะในเรื่องของประวัติความเป็นมาลงทุนยังไงทำงานที่ญี่ปุ่นกลับมาเมืองไทยนะคะ
ใช่ อา ครับ อืม
ต้องถามกันต่อเรื่องของสไตล์การลงทุนกับพี่ joke สไตล์การลงทุนแบบ วี ไอ ฉบับพี่ joke เนี่ยเป็นยังไงคะ
ครับ
โอเคอาจจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นสักเท่าไหร่นะครับก็ส่วนใหญ่พี่ชอบลงทุนหุ้นขนาดเล็กไซส์เล็กนะ
อา อื
อืม
ครับ
ม ครับ
แล้วก็ชอบลงทุนหุ้นที่ตลาดยังมองไม่เห็น
อืม
อืม
ยังไม่เห็นค่าหรือว่ายังไม่สนใจนะครับแล้วก็มีบางส่วนที่พี่ใช้ศัพท์เรียกเองนะครับถ้าดู
ครับ อืม
ค่ะ
ตามบล็อกก็จะเขียนไว้ชื่อหุ้นแมวป่วย
หุ้นแมวป่วยอืม
อืม <laughs> ชื่อน่าสนใจมาก
เป็นยังไงอะครับพี่เออ
เวลาแมวป่วยมันก็จะแบบไม่ทำอะไรใช่ไหมอยู่เฉยๆ
ครับ
อ่ะ
นอน
อา
อองทำหน้าแมวป่วย
เยอะอยู่ละ อ่ะ
<laughs>
ก็สำหรับหุ้นแมวป่วยเนี่ยจริงๆถ้าลองสังเกตเนี่ยถ้าเราดูผลประกอบการ
ครับ อืม
ของมันเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็ดูเฉยๆไม่ได้หวือหวาไม่ได้โ
ครับ อืม
อืม
ตเยอะแยะอะไรมากมายหรือบางทีเนี่ยอาจจะออกมาติดลบด้วยซ้ำนะครับ
อือฮึๆครับ อืม
ซึ่งคำว่าป่วยเนี่ยอาจจะป่วยในแง่ของผลประกอบการก็ได้หรือว่าในแง่ของราคาหุ้นก็
อืม
อืม
คือว่าราคาหุ้นอาจจะไม่ได้ไปไหนคืออยู่เฉยๆมาตั้งนานละ
อืม อือ ๆ ๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่มีใครสนใจตลาดก็ไม่สนใจมันแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมี
ครับ อืม
มันสามารถที่จะมีพัฒนาการได้
อืม
อืม
คือว่าตรงนี้เราอาจจะตามได้จากพวกข่าวสารต่างๆที่ออกมาจากตลาดหลักทรัพย์หรือว่าตามงบการเงินหรือหมายเหตุงบต่างๆนะครับหรือว่ารายงานประจำปีหรือว่าอัปเดตต่างๆซึ่งตัวนี้คือว่าถ้าหุ้นหรือบริษัทนั้นๆเนี่ยมีโอกาสที่จะ
ครับ อือฮึ อืม ครับ
สร้างกำไร
อืม
ที่ว่าเอ่อเติบโตได้พิเศษออกมาจาก
ครับ
อืม
ปกตินะครับคือบริษัทอาจจะมี
ครับ
core business อยู่ของมันเองไปเรื่อยๆ
อืม
แต่บริษัทเนี่ยอาจจะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมา
ครับ อืม
หรือว่าเริ่มต้นทำในในตัวธุรกิจใหม่
อืม
ซึ่งมีโอกาสทำให้พลิกตัวธุรกิจของมันเองให้
อืม คือ Big Change ในบริษัทอืมครับ
ใช่คือมีกำไรมากขึ้นเยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะสนใจที่เข้าลงทุน
อืม
นะครับ
แล้วอย่างหุ้นเล็กมากๆอย่างเงี้ยครับบางทีแบบว่าเราเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาอย่างเงี้ย
ครับ อืม
แทบจะหาพันไอ information ของ ไอ อาร์ ไม่ได้เลย
อ่าใช่
หรือหรือไม่ก็คือเขาไม่เคยไป Opp Day เลย
ใช่ใช่
อย่างเงี้ยแล้วแล้วอย่างเงี้ยพี่ joke ดูยังไงอะครับเข้าไปศึกษาลึกซึ้งยังไงอะ
จริงๆจริงๆแล้วไอ้พวกเอ่อหุ้นตัวเล็กเนี่ยครับบางทีเนี่ยถามว่าเขาไม่เคยไป
เออ
Opp Day หรือเปล่า
อืม
มันก็ไม่เสมอไปยังมีมันมีบางบริษัทที่ตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันคือว่าเขาไม่เคยออก
อ่า ครับ อืม
Opp Day มาก่อนเลยแบบ
อืมอืม
เป็นหลายปีมากเงี้ยอยู่ดีเขาก็ไปออกเงี้ยครับอ่ะ
อ่า ไป อ่า
ตัวนี้แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นหุ้นตัวเล็ก
ครับ
อืม
ตรงนี้ก็จะสนใจ
อืม
ก็เข้าไปฟังอะไรเงี้ยครับบางคนก็อาจจะไม่สนใจเพราะว่าหุ้นอะไรก็ไม่รู้แบบ
อืม
อื
อ่า
ไม่เคยมามาก่อน
ม
ครับ
ก็เข้าไปฟัง
อืม
แล้วก็ถ้าเอ้ยมันน่าสนใจเพราะว่าถ้าเขาไม่มีอะไรเขาไม่น่าจะมาออก Opp Day
อืมเหมือนเริ่มมี
อืม
question mark ในใจว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมวันนี้รอบนี้ถึงมา
ใช่
Opp Day อะไรอย่างงี้ใช่
อืม
ใช่
ไหมคะ
ครับ
ก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมคือไปไปดูแล้วก็อาจจะเปิดเข้าไปดูทั้งงบแล้วก็เอ่อเข้าไปดูหมายเหตุงบ
อือฮึ ครับ อืม
หรือว่าถ้าเขามีประชุมประจำปีเข้าไปไปดูว่ามีคำถามหรือเปล่า
อืมครับ
จากนักลงทุนหรือเปล่าครับ
อืม
ถ้าน่าสนใจจริงๆก็อาจจะโทรเข้าไปเอง
อืม
ที่บริษัท
ครับ
คือบางทีถ้าสมมุติว่าเราโทรไปแล้วไม่เจอ ไอ อาร์ เงี้ย
อ่า
ก็มีโอกาสที่เราจะได้คุยผู้บริหารด้วย
ครับ
ครับก็เป็นไปได้เหมือนกันอันนี้ก็เป็น
อืม
อืม
ส่วนหนึ่งที่ว่าถ้าเป็นบริษัทที่ไม่เคยออก Opp Day แต่ไปออกก็น่าสนใจ
อือฮึ อืม
หรือว่าถ้าเป็นบางบริษัทที่ว่าเขาจะมีธุรกิจใหม่ๆตัวนี้บางทีเราอาจจะดูยากเหมือนกันถ้าเขาไม่ออก Opp Day แต่ว่าเราสามารถที่จะรู้ข่าวพวกนี้ได้จากข่าวที่บอกคือตลาดหลักทรัพย์
อืม ครับ อ
ค่ะ
นะครับเขาจะแจ้งออกมาเลยว่าเขามีการทำธุรกิจส่วนไหนใหม่เพิ่มขึ้นมาตัวนี้ก็จะน่าสนใจที่เราเข้าไปดูได้
ืมครับ ครับ อื
อืม
ม ครับ
ค่ะพี่โจคะอย่างการลงทุนแบบประเภทหุ้นแมวป่วยเนี่ยนะคะที่ว่านะคะถ้าสมมุติว่าการลงทุนประเภทนี้ทำให้เราต้องทำการบ้านหนักกว่าการลงทุนประเภทอื่นๆหรือเปล่าคะ
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยนักลงทุนทุกคนที่ก็คิดว่าเขาน่าจะรู้จักธุรกิจหลายธุรกิจเหมือนกันแต่ว่าสิ่ง
อืม
ครับ
ที่ถ้าเป็นสิ่งที่พี่ทำอยู่ก็คือจะพยายามรู้จักบริษัทในตลาดให้เยอะที่สุดเท่าที่จะ
อือฮึ อือฮึ
อืม
ทำได้
ครับ
อย่างที่พี่ชอบลงทุนหุ้นตัวเล็กเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็จะพยายามอ่านข้อมูล
ครับ
หุ้นตัวเล็กที่อยู่ในตลาดอย่างเช่นตลาด เอ็ม เอ ไอ
อืม
ให้มากที่สุด
อืม
ตัวนี้ก็
อืม
ครับ
สามารถหาข้อมูลได้จากในทุนทรัพย์คือ ห้าสิบหกขีดหนึ่งนะครับหรือว่าตาม
อืมอืม
annual report
อืม
คือถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้จักเขาละเอียดแต่ว่าถ้าเรารู้แค่ว่าเขาเนี่ยทำธุรกิจอะไรในปัจจุบัน
ครับ อืม
คร่าวๆนะครับถ้าสมมติว่ามีเหตุการณ์อะไรข้างนอกเข้ามาเนี่ยเราจินตนาการได้ว่าเนี่ย
ครับ อือฮึ ครับ
หุ้นตัวนี้ซึ่งยังไม่มีคนสนใจอาจจะได้ประโยชน์จากภาพใหญ่ที่มันเข้ามา
อืม อืม
ค่ะ
ได้
อืมครับ
นะครับ
แล้วอย่างหุ้นตัวเล็กเนี่ย
อืม
นิยามของพี่ joke นี่คืออะไรอะครับ ถ้าอะไรถึงเรียกว่าหุ้นตัวเล็ก
อ่าใช่ คือไอ้คำว่าตัวเล็กเนี่ย
อ่า
บางคนอาจจะแบบเอ้ยหนึ่ง market cap เนี่ย
อ่า market cap
อืม
ห้าร้อยล้านเนี่ยเล็ก
ครับ
ค่ะ
หรือเปล่า หนึ่งพันล้านเล็กเล็กหรือเปล่าสองพันล้านเล็กหรือเปล่าคือของพี่เนี่ยพี่จะดูต่ำกว่า
อืม อืมครับ ครับ
หนึ่งพัน ล้าน
นำกว่า หนึ่งพัน
อืม
นะครับ
ล้าน
ก็คือพี่ว่าแล้วแต่
อืม
จำนวนขนาดพอร์ตของตัวเองด้วยนะครับ
ครับ อืม
พี่จะมองต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านเป็นหลัก
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ในตลาด เอ็ม เอ ไอ
ครับ
ครับที่ว่าคือตัวเล็กเนี่ยนอกจาก Market Cap จะน้อยแล้วเนี่ยบางทีกองทุนเนี่ยเขาจะซื้อไม่ได้
อืม อืม
อืม
เพราะว่าเขาเนี่ยเงินเยอะแล้วก็เขามีเงื่อนไขในการซื้อของเขา
อืม ครับ
ค่ะ
ครับก็ตรงนี้ก็น่าสนใจ
อืม
อืมอย่างนี้ถ้าสมมติว่าอยากจะขายนะคะมันจะมีปัญหาในเรื่องของ
ครับ
free float ด้วยหรือเปล่า
อืม
เอ่อตรงนี้ก็เป็นจุดที่ว่าต้องระวังนิดนึงนะครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยหุ้นตัวเล็กเนี่ยบางตัวเนี่ยก็จะสภาพคล่องจะน้อยมาก
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาการซื้อขายเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนิดนึงเพราะ
อือฮึ อืม
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราตัดสินใจเลือกหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยก็ต้องมองระยะยาวเป็นหลักด้วย
ครับ
อืม
คือว่าเรามองว่ามันป่วยอยู่แต่ว่ามันจะกลายเป็นแข็งแรงขึ้นแล้ว
อืม อืม
อ๋อ
อาจจะแบบโอเคสามารถที่จะเป็นแมวที่แข็งแรงได้
ครับ อืม
ก็ต้องมองว่ามันไม่ใช่ว่ามันแข็งแรงแค่ปีเดียว
อืม
อือฮึ
แล้วก็กลับไปป่วยอีก
ครับ
อย่างนี้ก็อาจจะแบบลำบากนิดนึงเราก็ต้องมองโอเคธุรกิจใหม่ของเขาเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของสมมติ
อา อืม
recurring income
ครับ
อืม
ก็คือว่าเป็นลักษณะที่ได้รายได้ออกมาต่อเนื่องกำไรต่อเนื่องยาวไปอย่างน้อยสามปีโอเค
อืมอืม อืม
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 เราก็ถ้าสมมติว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเริ่มโตขึ้นเป็นแมวที่แข็งแรงแล้วตลาดมองเห็นค่าของมัน
ครับ อืม
สภาพคล่องต่างๆก็จะเริ่มเข้ามา
ตามมาเองอืม
อ่าเราก็สามารถที่จะถ้าถึงจุดที่เราคิดว่าจะขายเราก็จะขายได้
ครับ แล้ว แล้วจุด จุดแรงบันดาลใจเลย หรือจุดเริ่มต้นเลยว่าทำไมถึงชอบหุ้นเล็ก ทำไมถึงชอบหุ้นแมวป่วย ทำไมไม่ไปหุ้น growth หรือเป็น
อ่า
super stock อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อจริงๆเริ่มต้นเพราะว่าเริ่มต้นตัวเองพอร์ตเล็กก่อนด้วย
อืม
ครับ
อ่ะพอร์ตเล็กจริงๆการที่ไปเลือกหุ้นที่แบบใหญ่
อืมอืม
มากๆเนี่ยบางทีก็หุ้นใหญ่มันก็แบบค่อนจะอืดนิดนึง
อาจจะ อ่า โตช้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าเคลื่อนไหวช้านิดนึงก็จริงๆชอบหุ้นตัวเร็ว
อืม
คือหุ้นตัวเล็กที่โตเร็วจริงชอบอย่างนี้แต่ว่า
ครับ
หุ้น growth บางตัวเนี่ยตลาดมักจะให้ พี อี ค่อนข้างสูงคือ
อือฮึครับ
อืม
ตลาดมองเห็นแล้วมันคือ growth
อืม
ก็เลย พี อี สูงก็เป็นปกติของตลาด
อือฮึ ครับ
ซึ่งเวลาพี่ลงพี่จะชอบหุ้นลงทุนหุ้น พี ต่ำ
อืม
อืม
คือขนาดนั้นยังต่ำอยู่
อือฮึ
ตลาดยังไม่ได้มองมัน growth มากนักแต่ว่าทางเรามองว่าเนี่ยมันมีโอกาสที่จะกลายเป็นหุ้น
ครับ
growth ได้ในอนาคต
อ
และ
ื
P ที่มันเคยได้สมมติเคยได้ต่ำกว่าสิบแต่มันสามารถทำ
ม ครับ
growth ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามปีติดกันตลาดก็จะปรับ พี อี ให้
อืม
จากสมมติจากแปดอาจจะเป็นสิบหรือว่า สิบสอง สิบห้า
อืม
อื
ครับ
มครับผมอืมก็จะได้
ค่ะ
upside ตรงนั้น
ค่ะ ต้องบอกว่าเบรกนี้เราได้เห็นมุมมองของทางพี่
ใช่
joke คาบุนะคะ
ครับ
ว่าให้เลือกเล่นหุ้นที่ขนาดเล็ก
อืมแมวป่วย
ชอบไซส์เล็กก็ไม่บอก
ต้องป่วยอยู่ด้วยนะ
เป็นแมวป่วยแต่ว่าได้รับวัคซีนแล้วแมวก็จะกลายกลับมาเป็นแข็งแรง
อา ครับ
ยาวต่อเนื่องไปถึง
อา
สาม ปีข้างหน้าทีเดียวนะคะเอาละค่ะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ วี ไอ สายดำจะกลับมาพร้อมกับคำว่า margin of safety คืออะไรสำคัญกับการลงทุนแบบ
อื ม
วี ไอ แค่ไหนติดตามพร้อมกันช่วงหน้าค่ะ
ครับ
หุ้นส่วนใหญ่ที่พี่ joke เลือกลงทุนคือหุ้นขนาดเล็ก รวมถึงหุ้นแมวป่วย ที่พี่ joke มองเห็นว่าจะสามารถพลิกสภาพจากแมวป่วยมาแข็งแรงได้ด้วยปัจจัยหลายอย่าง ซึ่งมีโอกาสนำไปสู่การสร้างผลตอบแทน ให้กับคนที่ขยันติดตามได้ไม่น้อยทีเดียวครับ
ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ วี ไอ สายดำค่ะ แน่นอนนะคะ อยู่กับจ้าคุณอ๋อง และก็คนสำคัญของเราในวันนี้
ครับ
พี่ joke คาบุนะคะ
อืมใช่แล้ว
ต้องถามพี่ joke ก่อนเลยนะคะว่าในส่วนของ Margin of Safety เนี่ยสำคัญสำหรับการลงทุนแบบ วี ไอ ยังไงบ้างคะพี่ joke
อ่ะเดี๋ยวแปลก่อน margin of safety นี่คือ
อา
อืม
เขาบอกส่วนเผื่อมูลค่าความปลอดภัยใช่ไหม
ครับผม
อ่า
ครับคือ
อืม
เหมือนกับเป็นเอ่อตัวคอยป้องกัน
อืม
ไม่
อืม
ครับ
ให้เราเนี่ยเอ่อขาดทุนเยอะถ้า
คือไม่ให้เจ็บตัว
อา
สมมติว่าใช่ถ้ามีเหตุการณ์ต่างๆที่เราไม่ได้คาดฝัน
หนักๆก็ว่างั้นเถอะ
อืมครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าสำคัญมาก
อืม
เป็นเป็นตัวปัจจัยสำคัญมากที่สุดตัวหนึ่งในการลงทุนแนว
อืม ครับ
วี ไอนี้นะครับครับ
ครับ อืม
ก็เอ่อสำหรับตัวหุ้นตัวเล็กนะครับที่ลงทุนตัวนี้ก็ยิ่งสำคัญเข้าไปใหญ่
อาๆครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกคือเอ่อที่น้องจ๋าบอกนะครับว่าบางทีมันไม่มีทรัพย์สภาพคล่องนะครับถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรที่ผิดผิดแบบ
ครับ อืม ผิดพลาดอา
จากความคาดหวังมากๆเนี่ย
ครับ
มันก็มีโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยขาดทุนได้คือเราไม่สามารถที่จะเอ่อขายได้
ขายขายได้ทันอะไรอย่างงั้น
ใช่ใช่ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราวิเคราะห์ตัวนี้ครับส่วนถ้าเป็นตัวพี่เนี่ยพี่จะมองตัวเอ่อธุรกิจหลักของมันเป็นหลักก่อน
ครับ ครับ อืม อืม
อืม
คือว่าเรามองว่าใน worst case
อือฮึ
ของมันเนี่ย
ครับ
เอ่อมันมีโอกาสที่จะเอ่อได้ขาดทุนได้แค่ไหนคือว่าสมมุติว่าอย่างพี่เลือกลงทุนเนี่ยมันก็จะพี่เลือกตัวที่ว่ามีโอกาสที่จะเติบโตได้คือมี upside
อือฮึ อือฮึ อืมครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าที่เราคิดเนี่ยมันไม่เป็นความจริง
อืม
คือว่ามันอาจจะไม่ได้โต
อย่างที่เราอือฮึ
ขาดที่เราคิด หรือว่ามันจะไม่ได้โตเร็วกว่าที่เรา
ค่ะ
ครับ
ที่เราคิด
ครับ
แล้วก็มองถ้ามันไม่โตเนี่ยแล้วธุรกิจหลักที่มันทำเนี่ย
อืม ครับ
มันจะมีกำไรสักเท่าไหร่
อืม
คือถ้าสมมุติว่าเรามองว่าเนี่ยธุรกิจหลักที่มันทำเนี่ยมันกำลังยังโอเคอยู่
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็ณปัจจุบันตลาดก็มองว่ากำไรที่ได้เนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้ส่งผลร้ายสักเท่าไหร่แล้วก็ราคาก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิด
อืม ครับ
อืม
เหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นเนี่ยราคามันก็จะไม่ตอบสนองในทางลบมากนักเพราะฉะนั้นคือเรามองว่าสมมติว่าเราซื้อตัวหนึ่งหุ้นตัวหนึ่งเนี่ย
อื ม
P ปกติอยู่ที่ประมาณแปด
ครับ
เนี่ยครับแล้วก็ถ้าสมมุติเรามองว่าบริษัทสามารถเรียกกำไรมากขึ้นและโตได้ตัวเนี้ย
อืม อืมพี อี ควรจะเป็นเท่าไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือว่า
อืม
มันอาจจะโตเยอะมาก
ครับ
แล้วก็กำไรมันก็ทำให้ พี อี ทั้งโดยรวมมันลดลงแต่ว่าถ้ามันไม่โต
อือฮึ
มันก็ยัง พี อี แปด อยู่
อืม
ก็ยังไม่ส่งผลกระทบมากเท่าไหร่ครับ
อืมครับอย่างเมื่อกี้พี่ joke เนี่ยเล่าถึงว่าพี่ชอบสไตล์ของปีเตอร์ลินช์ใช่ไหมครับและอย่างสมมุติว่าอย่างของปีเตอร์ลินช์เนี่ยเขาก็แบ่งหุ้นเป็นหกประเภทใช่ไหมครับและอย่างหุ้นแมวป่วยเนี่ยพี่จะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
classify มันอยู่ในประเภทไหนอะ
มันพี่ว่ามันน่าจะ
turnaround เงี้ย
รวมกันระหว่างคือถ้าพี่เลือกนะคือ
ครับ
turnaround บวกกับโตเร็ว ครับ
อืมก็เป็น growth กับ turnaround
เขาจะมีใช่เขาจะมี growth กับ turnaround เขาจะแบ่งกันใช่ไหมแต่พี่พยายามรวมกันถ้าเจอตัวนี้คือดีมากคือดีที่สุด
ครับ อ
อื
ครับเพื
ม
ม
ราะว่าต้องบอก turnaround เป็นอะไรที่แบบว่าเอ่อมัน มันเป็นสิ่งรวบรวมความผิดหวังของของนักลงทุนทุกคน
ครับ อ่าอ่า
เขามองว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ แย่มากคือ
อืม
คือไม่ได้สร้างผลตอบแทนที่ดีเลย
อืม
โดยที่ไม่มีใครอยากลงทุนแล้วแต่ว่าถ้าจริงๆมันมีอะไรบางอย่างแอบแฝงที่มันดีอยู่
ครับ อือฮึ ครับ
แล้วสิ่งนั้นมันกลับมาเป็นดี แล้วก็มันสามารถดีต่อเนื่องได้
อือฮึ
ก็จะสร้างผลกำไรที่ดีต่อนักลงทุนได้
อื ม
ครับ
อืม
แล้วอย่างพี่ joke เคยเจอไหมครับว่าพี่ joke ลงทุนในหุ้นแมวป่วยเนี่ย
ครับ
แล้วมันป่วยนานมากเลยจนจนไม่ไม่ไม่ฟื้นอย่างเงี้ย
เออตอนนี้ก็ยังยังไม่มีคือ
ยังไม่มีใช่ไหมครับ
คือมันฟื้นแต่จะฟื้นช้ากว่าปกติมี
อืม
คือเราคิดมันจะฟื้นเร็วกว่านี้นะ แต่ว่าเอ่อมันฟื้นแบบค่อยเป็นค่อยไปมันค่อยๆตื่น
อ่า ครับ
คืออาจจะยังไม่แข็งแรง
อ่า
เร็ววัน แต่ก็เนื่องจากจุดที่เราเลือกลงทุนเนี่ยเป็นจุดที่ตลาดยังมองไม่เห็น
อืม อือฮึ
แล้วก็เป็นจุดที่มันป่วยเยอะมากเลย
อือฮึ
แล้วมันสามารถกลับมาได้ในช่วงที่เป็นลักษณะปกติแต่ยังไม่ได้แบบ
ปกติ ยังไม่ได้โตอ่าครับ
show off มากนะครับ เราก็จะมีกำไรบ้างพอสมควรแล้วจากตรงนั้นครับ
อือฮึ อืมเพราะฉะนั้นนักลงทุนทั่วไปเนี่ยที่ได้ฟังพี่ joke และอยากสนใจหุ้นแมวป่วยบ้างนี่ก็ต้องคอยติดตามพัฒนาการของบริษัทนั้นตลอด เลยใช่ไหมฮะ
จริงๆอย่างที่บอกคือว่า ต้องพยายามรู้จักบริษัท
อืม
ในในตลาดให้เยอะๆ
ครับ
ด้วยอย่างหนึ่งแล้วก็พยายามดูว่า ทุกอัปเดตต่างๆผมว่าน่าสนใจนะ
อืม
อย่างบริษัทที่ไม่เคยมาออกเลยแล้วก็
อืม ครับ
มามาออกเนี่ยครับก็น่าสนใจแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆการ
อืม ครับ
การดูสภาวะแวดล้อมอย่างพี่ลินเขาก็เคยบอกเหมือนกันคือดูแบบไปเดินห้างอะไรเงี้ยครับก็คือไปเดินแล้วก็ดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
อืม อืมอืมอืม ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจ
อืม
คือถ้าสมมติเรารู้จักหุ้นเยอะเนี่ยเราก็สามารถที่จะ โยงความสัมพันธ์ระหว่างบริษัทได้
อืม
อื
มันคล้ายกับเป็น
มครับ
connectivity อย่างหนึ่ง
อืม
คือบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยสมมุติว่า ทำอะไรดีขายขายอาหารอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อืม
แล้วก็คนกินเยอะมากเลย
ครับ
อ่าแล้วมันมีบริษัทหนึ่งที่ว่าขายที่แรปห่ออาหารให้กับอาหารนั้น
อืมอืมมันก็จะโตไป
อืม
ๆบริษัทนี้ก็น่าจะมีโอกาสที่จะโตได้แต่ที่ผ่านๆมาเนี่ยอาจจะไม่มีคนสนใจ
ด้วยกัน อ๋อ
P มันก็เลยต่ำๆอยู่แต่ว่าถ้าวัน
อ่า
อืม
หนึ่งกำไรมันกระโดดเยอะ
อ่า
คนจะหันมาสนใจได้
ครับ
คือถ้าเราพยายามลิงก์บริษัทต่างๆที่มีความสัมพันธ์ด้วยกันได้เนี่ย
อืม
เราก็จะมองเห็นโอกาสได้ เร็วขึ้น
อืม
ครับ
อืมครับ
อืมค่ะ
ในพอร์ตนี้มีการกระจายยังไงอะครับพี่หรือว่าเป็นแมวป่วยหมดเลย
เออ มีป่วยมากป่วยน้อย
อ๋อ
<laughs> คือจริงๆพี่ค่อนข้างโฟกัส
อืม
นะก็คือตอนนี้มีอยู่สามตัว ในพอร์ตก็คือส่วนใหญ่เนี่ยถ้าลงทุนแมวป่วยเนี่ยแล้วป่วยเยอะเนี่ยเราดูแลเขาไม่ไหว นะ
เราก็ต้องส่งคืนเขาไปอย่างนี้เหรอคะพี่ joke
อ่าบางทีไปเข้า ไอ ซี ยู แล้วดูแลไม่ไหวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอ่อคือถ้าเราเลือกแมวป่วยต้องมันมั่นใจพอสมควรว่า
อา อืม
มันจะสามารถที่จะคือกลับมาได้ คืออย่างน้อยๆเนี่ยถึงอาจจะไม่ได้แบบ
อืม
โตกลับมาปุ๊บโตเลยแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยหายป่วยก่อน
อืม อืม
อ่ะแล้วค่อยๆเริ่มอ่ะฝึกเดินฝึกวิ่งไปเรื่อยๆครับ
ครับอืม
แล้วปกติถือนานเท่าไหร่คะแล้วเมื่อไหร่จะถึงจุดที่ว่าอ้าวแมวป่วยแล้วอ้าวแข็งแรงแล้วเริ่มถึงสถานส่งกลับเข้าไปสักทีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็ ถ้าตลาดเริ่มหันมาสนใจเยอะๆตรงนี้เราก็น่าพิจารณาลองดูแล้วว่า
ครับ
อืม
เออจะขายหรือเปล่าเพราะว่าอย่างอย่างที่พี่บอกคือว่าเวลาที่แมวที่ป่วยเนี่ยมันกลับมาแข็งแรง
อืม อืม อืม
มันไม่ได้แบบใช้เวลาแบบรวดเร็วมากนักแต่ว่าเราต้องพยายามให้เวลากับมัน
อืม
คือว่าสมมติอย่างที่บอกคืออย่างน้อยๆคือสามปีเรามองว่ามันเนี่ยจะกลับมาได้และสามารถที่จะโตไปได้อีกสามปี
อืม อืม
ครับซึ่งช่วงเวลาที่มันเริ่มโตเนี่ย ตลาดอาจจะเริ่มเห็นละ
ครับ
คือแต่ก่อนเนี่ยมันอยู่เฉยๆธุรกิจเดิมๆแต่พอเริ่มมีอาจจะมีธุรกิจใหม่ๆเข้ามาหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนองค์กรภายในทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น
อืม ครับ อืม
กำไรมันก็จะเริ่มมาแล้วก็จะเริ่มโตไปเรื่อยๆพอเริ่มโตปีแรกปีสองปีที่สามเนี่ยตลาดมักจะเริ่มเห็นละ
อืม อืม
ว่าตัวนี้น่าสนใจนะเพราะว่าทำกำไรเติบโตได้ต่อเนื่อง
อา ครับ
จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ว่าโอเคเราต้องมองแล้วว่าณจุดนั้นณวันนั้นเนี่ยตลาดยังมีโอกาสที่จะเติบโตต่อไปได้อีกหรือเปล่าเยอะแค่ไหน
อืมอืม
ถ้าจุดนั้นเนี่ยบริษัทนั้นเริ่มแบบ
ครับ
ไม่มีประเด็นที่เติบโตเยอะมากแล้วเพราะมันเริ่มแข็ง
ค่ะ
ครับ
แรงแล้วพี่ก็จะเริ่มพยายามหาแมวป่วยตัวต่อไป
อ๋อโอ้โฮคลาสสิก
อืม ใช่แล้ววันนี้ต้องบอกว่าได้ประโยชน์และก็สาระจริงๆนะคะสำหรับสไตล์การลงทุนแบบหุ้นแมวป่วยเชื่อเหลือเกินว่าท่านผู้ชมหลายท่านที่ดูอยู่นะคะ
อืม ครับ อืม
อาจจะนำแนวทางนี้ไปใช้ในการลงทุนสไตล์ วี ไอ แบบหุ้นแมวป่วยเลือกหุ้นแนวนี้ได้ก็น่าสนใจไม่น้อยทีเดียวนะคะ
ครับ ใช่ ครับผม
วันนี้ครบรสจริงๆค่ะ ต้องขอบพระคุณพี่ joke คาบุของเรานะคะหรือว่าคุณชาคริตสุวรรณโชติขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่ไปไหนนะคะ เพราะว่าสัปดาห์หน้าห้ามพลาดค่ะ
อืม ครับ
พี่ joke ยังอยู่กับเรานะคะ เพราะว่านอกจากลงทุนในตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นโตเกียว
ครับ
พี่ joke ก็ลุยมาแล้วด้วยนะคะ จะมาแชร์ประสบการณ์การลงทุนในต่างแดนให้เราฟัง อย่าพลาดนะคะสำหรับ วี ไอ สายดำสัปดาห์หน้า ส่วนสัปดาห์นี้จ๋าคุณอ๋องแล้วก็พี่ joke ลาไปก่อนค่ะ
ครับ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้า อย่าพลาดนะคะ กรุงเทพธุรกิจทีวี วี ไอ สายดำค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้
สวัสดีครับ
นักลงทุนควรศึกษาบริษัทในตลาดให้มาก เพราะเราจะสามารถเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างบริษัทต่างๆได้ และถ้าเราเชื่อมความสัมพันธ์ของธุรกิจแต่ละบริษัทได้มาก ย่อมเพิ่มโอกาสในการลงทุนให้มากขึ้นเช่นกัน